สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนจ้า มื้อนี้มีเมนูผัดกะเพรา ผัดซีอิ๊วส้มตำจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อแซ่บๆนำยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆจ้าพี่น้อง เทิงกินเทิงกลัวกัน หลานน้อยก็เล่นบักสิกินนำญาด ดึงกันไปดึงกันมาอยู่พี่น้อง <laughs> สิจ้ำนำเราเดะล่ะนี่ หลานน้อยก็ได้ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ขออนุญาตพากย์เสียงเอาเด้อจ้า อันมีเสียงโทรทัศน์แล้วก็เสียงอิหยังแหน่ เอกอากเอกอากอยู่นำกันหลายคนจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้า มาเด้อจ้าแซ่บๆจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่เด้อจ้า เทิงจับกล้องเทิงลายหน้าลายตาแหน่เด้อจ้าพี่น้องเทิงเอาหนีหลานน้อย กินข้าวมีเด็กน้อยก็ธรรมดาเนาะ <laughs> เทิงแม่เทิงลูกเทิงหลานเทิงตาเทิงยาย จักแม่นหยังจุ่มเฒ่าพั้ว อยากได้ข้าวเหนียวมาจิ้มนำเรา มาจ้ามาแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เสียงก็สิเงียบแหน่จักหน่อยมีแต่เสียงยายต่อมพากย์เอาจ้ะพี่น้อง ผัดไทย ผัดซี โอ้ บ่แม่นผัดกะเพราไข่ดาว ผัดซีอิ๊วจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้าแซ่บๆจ้า เผ็ดเปรี้ยวหวาน แซ่บๆ ข้าวเที่ยงจ้า ผัดซีอิ๊วผัดกะเพราลูกซื้อมาสมทบกันพอดี เลิกงานพักเที่ยง เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่เด้อจ้าพี่น้อง